สวัสดีค่ะ ปุ๋ยนะคะ ที่ปรึกษาการขายโตโยต้า Nakornthon สาขาเทพารักษ์ค่ะ คลิปนี้นะคะ ปุ๋ยจะมารีวิวรถที่ขายดีที่สุดในวงการขนส่ง และระบบโลจิสติกค่ะ นั่นก็คือ revo ตอนเดียวค่ะ บริษัทขนส่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟลช Shopee Lazada และต่างๆ อื่นๆอีกมากมายนะคะ ก็ต่างมีความต้องการการใช้รถรุ่นนี้ค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าขนของได้เยอะ จุของได้เยอะ การที่ขนของได้เยอะก็ทำให้ค่าใช้จ่ายต่างๆ ลดไปด้วยนะคะ คันนี้นะคะ revo 2.4 entry เกียร์ธรรมดา ราคาอยู่ที่ 584,000 บาทค่ะ สีมีให้เลือกด้วยกัน 3 สี สีบรอนซ์สีเทาดำ แล้วก็สีขาวค่ะ สีขาวลดลง 7,000 บาทค่ะ สีขาวคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 577,000 บาทนะคะ ขนาด CC ของเขาอยู่ที่ 2,400 CC แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้าค่ะ มิติของตัวรถนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ 5,265 มิลลิเมตรหรือ 5 เมตร 2 นะคะ กว้างอยู่ที่ 1,800 มิลลิเมตรค่ะ สูง 1,690 มิลลิเมตรค่ะ มาที่ด้านหน้าของตัวรถนะคะ ไฟนะคะเป็นแบบฮาโลเจนค่ะ สีเหลืองอำพันส่องสว่างสไตล์ตามแบบฉบับของโตโยต้านะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ให้ความสวยงามดุดัน พร้อมกับโลโก้โครเมียมโตโยต้าใหญ่ๆ สะดุดตาแบบนี้เลย อันนี้เทียบกับขนาดมือปุ๋ยนะคะ วัสดุส่วนของชายล่างตรงนี้นะคะ รองรับการติดตั้งอุปกรณ์ของไฟตัดหมอกเพิ่มเติม ลูกค้าท่านใดนะคะที่วิ่งงานเยอะนะคะ วิ่งงานช่วงมืดบ่อยนะคะ ก็สามารถ request กับปุ๋ยได้ ให้ปุ๋ยติดตั้งเพิ่มเติมได้ค่ะ ไปที่ด้านข้างตัวรถกันนะคะ ล้อนะคะจะเป็นล้อกระทะขนาด 15 นิ้วค่ะ เป็นมาตรฐานของรถกระบะใช้งานทั่วไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ ติดมาให้แบบนี้ กระจกมองข้างเป็นสีดำด้านค่ะ การปรับระยะมุมมองนะคะ จะปรับด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ โดยปรับจากภายในตัวรถค่ะ มือจับเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันค่ะ ด้านข้างของตัวกระบะนะคะ มีขอเกี่ยวด้วยกัน 5 จุดค่ะ ถังน้ำมันรองรับเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ จุได้ถึง 80 ลิตรค่ะ ส่วนชายด้านหลังจะมีสติกเกอร์ Z Edition ติดมาให้แบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถใช้งาน แต่ก็ยังออกแบบให้มีความเท่สปอร์ตสวยงามค่ะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ แบบนี้ ไฟท้ายเป็นแบบ LED Light Guiding นะคะ มือเปิดเป็นแบบแมนนวลสองฝั่งเลย แล้วก็มีขอล็อกมาให้นะคะ ตรงนี้มีขอด้านหลัง ขอเกี่ยว 2 จุดด้วยกัน ไฟเบรกด้านท้ายเป็นแบบไฟเบรกดวงที่ 3 เป็นแบบ LED ค่ะ ตรงนี้จะให้ความสวยงามด้วย แล้วก็ให้ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วย เพราะว่า ลดการอุบัติเหตุจากการชนท้ายนะคะ รถที่ขับตามเรามาเนี่ยจะเห็นเด่นชัดมากขึ้นค่ะ ระยะนะคะของ กระบะภายในห้องของกระบะภายในของกระบะนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ 2,315 มิลลิเมตรหรือประมาณ2เมตร3กว้างอยู่ที่ 1,575 มิลลิเมตรสูง 480 มิลค่ะ มาดูกันต่อที่ภายในนะคะ อันนี้ภายในตัวรถค่ะ เริ่มจากฝั่งคนขับนะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับกระจกมองข้างนะคะ คือให้ลูกค้านึกถึงตัวจอยสติ๊กนะคะ ปรับซ้ายหรือขวาก็เลือก แล้วก็ถ้าจะปรับระดับสูงต่ำก็ใช้วิธีการโยกเอานะคะ อันนี้เป็นปุ่มล็อกกระจกค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มล็อกปลดล็อกประตู อันนี้เป็นการใช้งานของกระจกด้าน ผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับ กระจกฝั่งคนขับเนี่ยก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลง แบบไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีระบบป้องกันการหนีบฝั่งคนขับบานเดียวเท่านั้นนะคะ ฝั่งของผู้โดยสารเนี่ยจะไม่ได้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงออโต้นะคะ ภายในเป็นสีดำนะคะ ตัดกับส่วนบนเนี่ยสีเทา เบาะเป็นเบาะหนัง PVC ค่ะ ง่ายต่อการใช้งานแล้วก็รักษาทำความสะอาด พวงมาลัยเป็นยูรีเทนนะคะ หน้าจอเป็นแบบอนาล็อกค่ะ ในส่วนของเครื่องเสียง เครื่องเสียงจะเป็นจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วค่ะ รองรับบลูทูธ T-Connect Apple CarPlay ตรงนี้ก็จะมีประโยชน์คือ ในการใช้ดูแผนที่นะคะ สามารถดูได้จากจอนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องดูที่โทรศัพท์แล้วเนาะเดี๋ยวนี้นะคะทำให้ปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้น แอร์เป็นแอร์แมนนวลนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีช่อง ต่อกระแสไฟนะคะ 120 โวลต์ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 6 เกียร์นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่ ช่องใส่แก้วน้ำสองฝั่งด้วยกันนะคะ มีที่บังแดดสองข้างเลยนะคะ แต่ว่าไม่มีกระจกสองหน้ามาให้นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนขับเป็นผู้ชายเนาะไม่ค่อยได้แต่งหน้าอะไรอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ภายในห้องโดยสารก็มีไฟห้องโดยสาร แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องเก็บแว่นนะคะ ค่ะ มาที่ระบบความปลอดภัยนะคะ ระบบความปลอดภัยก็จะมีแอร์แบ็กมาให้ด้วยกัน 3 ลูกนะคะ 2 ลูกคู่หน้า แล้วก็อีกลูกหนึ่งในส่วนของหัวเข่าฝั่งคนขับค่ะ ระบบเบรก ABS ป้องกันล้อล็อก ระบบ EBD กระจายแรงเบรกค่ะ มาด้านหน้ารถดีกว่า ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ ปุ๋ยก็จะฝากประชาสัมพันธ์สำหรับลูกค้าที่ต้องการออกรถกระบะตอนเดียวนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 5,000 บาทเท่านั้นค่ะ ออกง่ายออกได้จริงนะคะ ไม่ยุ่งยากไม่ใช้คนค้ำด้วยนะคะ ค่างวดผ่อนอยู่ที่ 8,824 บาทค่ะ เงื่อนไขเพียงคุณลูกค้าผู้ซื้อเนี่ยมีประวัติการผ่อนรถหรือครอบครองรถมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ได้ ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ 2 ปีขึ้นไปนะคะ สามารถใช้เงื่อนไขนี้ได้เลย หรือเป็นพนักงานบริษัทอายุงาน 2 ปีขึ้นไป ก็ใช้สิทธิ์นี้ได้เช่นกันค่ะ และเป็นคำแทนขอบคุณสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปปุ๋ยตั้งแต่ต้นยันจบนะคะ ปุ๋ยมีของแถมพิเศษมอบให้สำหรับลูกค้าที่ออกรถรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ปุ๋ยจะแถมเป็นเซตให้นะคะ ก็คือกล้องบันทึกหน้าหลัง และโช้คผ่อนแรงฝากระโปรงหน้าค่ะ เพียงคุณลูกค้าแจ้งว่าได้ดูคลิปนี้หรือติดตามปุ๋ยผ่านทางช่อง YouTube นะคะ ง่ายๆแบบนี้ก็รับไปเลยค่ะของแถมที่ปุ๋ยเตรียมไว้ให้นะคะ การติดต่อสามารถติดต่อปุ๋ยได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ใต้คลิปนี้นะคะ เน้นย้ำนะคะว่ารบกวนขอเป็นการโทรนะคะ เพราะว่าเพื่อเป็นประโยชน์กับคุณลูกค้าจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วน บางทีคุณลูกค้าแชทไลน์ทิ้งไว้หรือว่าเม้นไว้ใต้คลิปอะค่ะ บางทีปุ๋ยไม่เห็นจริง ๆนะคะ ยังไงต้องขออภัยด้วย สุดท้ายนะคะ ฝากคุณลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารตัวรถ หรือโปรโมชั่นเดือนต่อเดือน รุ่นต่อรุ่นนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๋ยในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ